ค่ะ สวัสดีค่ะ เราชื่อนางสาวกอบกุลสถิตพงศ์พิบูลนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเชื่อมโยงลิงก์ ในโปรแกรม PowerPoint กันนะคะสำหรับการเชื่อมโยงลิงก์เนี่ยมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน คือการเชื่อมโยงลิงก์ภายในกับการเชื่อมโยงลิงก์ภายนอกนะคะสำหรับการเชื่อมโยงลิงก์ภายในก็คือการเชื่อมโยงภายในเอกสาร และสำหรับการเชื่อมโยงลิงก์ภายนอกก็คือการเชื่อมไปยังหน้าเว็บเพจหรือแฟ้มข้อมูลต่างๆนะคะ สำหรับการเชื่อมโยงลิงก์ไปยังหน้าเว็บเพจนะคะ เรามาดูวิธีการทำกันว่าจะเชื่อมไปยังไง อย่างแรกก็คือเปิด PowerPoint ขึ้นมานะคะ ไปที่แทรกกล่องข้อความนะคะ อันนี้เราจะพิมพ์ว่าสถานที่ท่องเที่ยว พิมพ์เข้าไป เสร็จแล้ว การที่เราจะเชื่อมโยงไปยังหน้าเว็บเพจนะคะ เราก็ต้องไปเอา URL มันมาก่อน ก็คือเข้า Google สถานที่ท่องเที่ยว พิมพ์เข้าไป อันนี้สมมุติว่าเราจะเอาเป็นรูปภาพนะคะ เราก็คลิกเข้าไป แล้วก็ ไปก๊อป URL ด้านบน Copy มันเลย ไปที่ PowerPoint ค่ะ คลุมดำที่ตัวอักษรนะคะ คลิกขวา ไปที่การเชื่อมโยงหลายมิติ อันนี้จะมีให้เราเลือกอยู่ด้วยกัน 4 อย่างนะคะ ไม่ต้องสนใจไปเลือกที่แฟ้มหรือเว็บเพจที่มีอยู่นะคะ คลิกเข้าไป ก็จะเจอ แฟ้มข้อมูลเยอะแยะมากมาย อันนี้ไม่ต้องสนใจ เราจะเชื่อมไปยังเว็บเพจนะคะ ก็คือ ใส่ที่อยู่เมื่อกี้นี้ที่เราไป Copy มา วางเลย กดตกลง เมื่อกดตกลงแล้วมันจะขึ้นเป็นขีดๆแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย ทดสอบ เข้าไปดูว่าเข้าได้หรือเปล่า เข้าได้นะคะ อันต่อมา เราจะทำการเชื่อมโยงไปยัง เอกสารนะคะ อันนี้เราสร้างเอกสารมาแล้ว 2 หน้าก็คือทะเลกับวัด เราจะเชื่อมโยงมายังทะเลกับวัดนะคะ ไปที่หน้าแรก แทรกกล่องข้อความนะคะ พิมพ์ว่า ทะเล อันนี้ คลุมดำนะคะ จากนั้นคลิกขวา เลือกการเชื่อมโยงหลายมิตินะคะ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา ถ้าหากเราจะทำการเชื่อมโยงในเอกสารนะคะคลิกตำแหน่งในเอกสารนี้คลิกเข้าไปก็จะเจอ หน้าเอกสาร 1 2 3 3 หน้านะคะก็ให้เลือก ว่าเราจะ ทำการลิงก์ไปยังหน้าไหน อันนี้เราพิมพ์ว่าทะเลนะคะก็เลือกภาพทะเลขึ้นมากดตกลง ส่วนอีกอันหนึ่งก็ทำคล้ายๆกันนะคะก็แทรกกล่องข้อความพิมพ์ว่าวัด คลุมดำนะคะคลิกขวาเลือกการเชื่อมโยงหลายมิติ อันนี้เลือกภาพที่3เป็นวัดนะคะกดตกลง เมื่อเราทำการลิงก์เสร็จแล้วนะคะก็ ไปที่ หน้าทะเล อันนี้จะทำเป็นปุ่มโฮมนะคะสำหรับกลับไปหน้าแรก ก็จะใช้การเชื่อมโยงภายในเอกสารเหมือนกันนะคะ ทำการแทรกกล่องข้อความ พิมพ์ หน้าแรก จะได้แบบนี้นะคะ คลิก คลุมดำนะคะที่ตัวอักษรคลิกขวา การเชื่อมโยงหลายมิติ อันนี้นะคะ ก็จะเลือกไปหน้าแรกหน้าแรกคือภาพที่1นะคะกดตกลง แล้วก็ทำหน้าแรกอีก หน้ากระดาษหนึ่งนะคะก็คือวัด ทำเหมือนกัน แทรกกล่องข้อความพิมพ์หน้าแรก จากนั้นคลุมดำนะคะคลิกขวาการเชื่อมโยงหลายมิติ เลือกภาพที่1กดตกลง เสร็จแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็มาทำการทดสอบ ว่าแต่ละหน้าที่เราลิงก์เข้าไปเนี่ยเข้าได้หรือเปล่า โดยการกดปุ่ม การนำเสนอภาพนิ่งตรงนี้นะคะ กดเข้าไป อันนี้ที่เราลิงก์ไปยังเว็บ เข้าไปดูกัน ก็จะขึ้นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายให้เราเลือกดูกันนะคะ มาทดสอบอันต่อไปทะเล ก็จะมาหน้าทะเลนะคะส่วนหน้าแรกก็กดเข้าไปก็จะกลับไปที่หน้าแรกเข้าไปดูวัด ก็จะขึ้นเหมือนกันนะคะกับหน้าแรก ค่ะสำหรับ การนำเสนอก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ